สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 11 กันยายน 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเป็นของแม่สารคามนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับแม่ว่าอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะแม่ว่าสูตรนี้เดินดีมากครับผมวิ่งบนตัวเดียวจากแม่สารคามนะครับก่อนอื่นครับมาดูวิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามก่อนนะครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ครับผมเข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันนะครับงวดที่แล้วครับให้มาครับ4เม็ดเดียวครับออก 94 นะครับงวดนี้ครับให้มาครับ7เม็ดเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ มาแจ้ง FC ทางช่องก่อนครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมโทรหาเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ ให้ 9 กับ 0 จับคู่เข้า 94 ตรงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ผมโทรหาเพิ่นว่า พหัสงวดนี้นะถ้าพี่เลือกมั่นใจนะระหว่าง 6 กับ 2 ผมเนาะ6 กับ 2 พี่เลือก 6 นะนี่ครับแต่ว่าชุดเต็มอย่าทิ้งนะบอก FC ทางช่องด้วย ถ้าเน้นก็คือเน้นวิ่ง 6 แล้วก็ 6 1 นะ นี่ครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ วิ่ง 6 ล่าง 6 1สำหรับใครชอบเม็ดเดียวแต่ว่าอย่าทิ้งเลข4คู่นี้ครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาแต่มาแจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผมเนาะเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับแคปหน้าจอครับผม นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ994ครับงวดนี้ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับโอเค แล้วก็มี FC ทางช่องถามมันเยอะมากพหัสทำไมไม่เห็น FC ภูเก็ตเลยวิ่งบนตัวเดียวน่ะ นี่ครับ FC ภูเก็ตนะครับ ให้ 4 ออก 041 ให้ 6 ออก 867 ให้ 0 ออก 606 งวดนี้ให้ 3 นะครับ แคปหน้าจอครับผม แม่สารคามนะครับคลิปนี้ครับงวดที่แล้วแม่สารคามให้มาครับนี่ครับ วิ่ง 9 ล่างให้ 49 เลขออก 94 ครับวิ่ง 6 บนครับผมเนาะ6 เข้า 06 ครับแต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับชุดจับคู่ให้นะครับงวดนี้ครับงวดนี้ ครับอันนี้2ตัวมาตัวครับของแม่สารคามนะครับผมวิ่ง2ตัวมาตัว งวดนี้ 0 กับ 2 ครับ งวดนี้แม่ให้มาครับผมเนาะนี่ครับผม บนวิ่ง 0 905 เม็ดเดียว จับคู่ครับ ชุด2ตัวครับผมเนาะตัดเล่น2ตัวครับ05 95 90เน้นที่905 05ครับ ล่างวิ่ง7ครับ27เม็ดเดียวนะครับของแม่สารคามครับ นี่ครับผมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมแม่ว่ามีแนวทางวิ่งบนตัวเดียว มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมของแม่สารคามนะครับ ก่อนอื่นครับมาดู เลขหลุดวงในก่อนครับ เลขหลุดวงในนี่ครับ ได้มา 41 เลขออก 041 นะครับ ให้ 82 เลขออก 28 นะครับ นี่ครับ 16 สิงหาครับ แล้วก็ 1 กันยาครับผมมี 4 ใบนะครับ 1 กันยาครับผมนี่ครับ เข้าไปที่ 4 นะครับ นี่ครับ 593 95306 นะครับ นี่ครับผม 59306 นะครับงวดที่แล้ว 1 กันยานะครับ เลขหลุดวงในนะครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ งวดนี้เลขหลุดวงในครับ นี่ครับผม 75234 นะครับ 75234 นะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ 75234 นะครับ เลขหลุดวงในนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาครับมาดูของแม่สารคามดีกว่าครับ แม่สารคามคลิปนี้เป็นวิ่งบนตัวเดียวครับผมเนาะเพราะว่า วิ่งล่างตัวเดียว งวดนี้ แม่ให้มา7นะครับนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียว7นะครับ คลิปนี้เป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ของแม่สารคามครับ อยู่ไหนเอ่ยเนาะ แม่สารคามครับผมเนาะ แม่สารคามมีใครอยากได้ของเลขลาวครับผมของ ลุงโชคดีไหม ดูก่อนสิ เลขลาวลุงโชคดีครับผมนี่ครับ วันที่9ครับวันที่9ครับผมนี่ครับเข้าที่73นะครับ ตัวกันครับผมเนาะเข้าที่73ครับ เดี๋ยว ลงให้ดูท้ายคลิปนะครับ เลขลาวของลุงโชคดีนะครับ เอาของแม่สารคามก่อนดีกว่า แม่สารคามนี่ครับ905หาซื้อไม่ได้เลย เขาปิดรับบท แต่แม่มีชุดสำรองให้พิจารณาครับผมเนาะนี่ครับผมแม่ว่ามีชุดสำรองของแม่สารคามมาให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ อันนี้เด่นบนนะครับ เด่นบน เด่นบน นี่ครับผม วิ่งบนตัวเดียวของแม่สารคามนะครับ มาฝากตอน FC ทางช่องครับผม 905 ดังทุกงวดครับผมเนาะ 905 ครับผม 905 ครับผม ดังทุกงวดเลย หาซื้อยากครับผม มาครับ มาดูวิ่งบนตัวเดียวของแม่สารคามก่อนครับ แม่สารคามครับ แม่สารคาม วิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียว มาฝากตอน FC ทางช่องครับผม วิ่งบนตัวเดียว ได้ 5 เลขออก 503 ครับ ได้ 3 ครับ เลขออกครับ 3 3 6 นะครับ ได้ 0 ครับ เลขออก 0 4 1 นะครับ ได้ 8 ครับ เลขออก 8 6 7 นะครับ ได้ 0 ครับ งวดที่แล้วครับ เลขออก 606 ครับ นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวของแม่สารคามนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบนะครับ 5 มาหลักร้อยครับผมเนาะ ถ้าใครชอบวิ่งนะครับ วิ่งได้นะครับ 3 มาทั้ง 2 ตัวครับ 3 3 6 มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ 0 ครับ มาหลักร้อยครับ 8 ครับ มาหลักร้อยครับ แล้วก็ 0 ครับ มาหลักสิบนะครับ มาหลักสิบ งวดนี้ให้มานะครับ งวดนี้ให้มา วิ่งบนตัวเดียวนะครับ นี่ครับ 0 เม็ดเดียวครับผม 0 เม็ดเดียวครับ ของแม่สารคามครับ งวดนี้วิ่งบนตัวเดียวครับ วิ่งที่ 0 นะครับ นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวของแม่สารคาม นำมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม วิ่งบนตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียว เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อครับผม สำหรับใครที่รอ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง สำหรับใครที่รอ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย อ.ลับแล เดี๋ยวดูก่อนสิ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย อ.ลับแล เพราะว่าช่วงนี้ครับผมเนาะ น้ำท่วมภาคเหนือครับ พี่ต่ายบ่ว่างครับช่วงนี้ครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ให้วิ่ง 9 ครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่ง 9 ครับ ให้ 79 ครับ นี่ครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน เพราะว่าพี่ต่ายบ่ว่างครับเนาะ ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูสิ วิ่งบนตัวเดียวกับของ FC ภูเก็ต อ๋อ FC ภูเก็ตได้มา 3 นะครับ แม่สารคามได้มา 0 นะครับ นี่ครับ หรือว่าจะออก 3003 ครับผมเนาะ เอาตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ